มันคับแคบไปนิดนึงนะฮะ
มุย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 
ชุดนี้ชุดใหญ่นะครับ พิธีการป่วนเสียงชุดใหญ่
นะครับครับ
ขอประกาศให้ท่านได้ทราบอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
มองกล้องนะครับ
มีพระคุณกับคณะงิ้ว ปึงเถากงมาประทานพรให้มีแต่ความสุข ให้มีแต่ความเจริญ กิ่งนี้เหล่งนี้ ปีมังกรทองปี 2567ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จ
อายุมั่นขวัญยืนเค้กเงินขอให้ได้เงินเค้กทองขอให้ได้ทองคิงเกียร์คิงเกียร์วัดไซโตทำให้มากเฮ้เฮ้เลย
สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ช่วยตบมือดังๆ ให้ทางท่านประธานและคณะกรรมการสักครั้งนะครับ เออเจียงยืนข้างในเลยครับ เดี๋ยวถ่ายรูป มาแล้วก็นักแสดงเปลี่ยนหน้าด้วยนะฮะ ยืนด้านในเลย